ชมรมพัฒนาองค์กรและธุรกิจระดับสากลโดยดร.ทัศนีย์ ยานพาณิชย์ จัดงานประกาศรางวัลเกียรติคุณประจำปี 2564 กับรางวัลอาชาไนยต้นแบบผู้นำแห่งความสำเร็จครั้งที่ 1 เพื่อมอบให้แก่บุคลากรหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐรัฐวิสาหกิจ ผู้ประกอบการเอกชนและประชาชนในทุกสาขาอาชีพ ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองนะคะมีความสำเร็จด้านธุรกิจ เพื่อเป็นแบบอย่างในการขับเคลื่อนประเทศชาติร่วมกันณ TOT แจ้งวัฒนะ โดยได้รับเกียรติจากพลเอกเชษฐา ฐานะจาโรนะคะให้เกียรติเป็นประธานในพิธีดังกล่าว และหนึ่งในบุคคลนักธุรกิจนักบริหารที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลอาชาไนยต้นแบบผู้นำแห่งความสำเร็จครั้งที่ 1 ในสาขาศิลปินชายยอดกตัญญูดีเด่นนะคะคือศิลปินหนุ่มเพลงเพื่อชีวิตคนแรกของค่ายข้าวสารซาวด์นะคะบ่าวเทืองที่พร้อมมาอัปเดตผลงานกับซิงเกิลล่าสุดนะคะมาให้แฟนๆได้ทราบกันภายในงานนี้อีกด้วย
ครับผมสวัสดีครับผมบ่าวเทืองศิลปินจากข้าวสารซาวด์ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณรางวัลอาชาไนยนะครับก็รู้สึกยินดีมากครับ ดีใจครับดีใจครับผมตอนนี้ผลงานก็ ปล่อยไปแล้วเพลงหนึ่งนะครับก็พอเป็นที่รู้จักคือเพลงน้ำใจน้ำใจ และยังไงก็ฝากผลงานเพลงที่จะปล่อยในวันที่16นี้ด้วยนะครับคือเพลงคนเหงาใจ ฝากติดตามได้ทางช่อง YouTube ข้าวสารซาวด์นะครับแนวเพลงจะเป็นเพลงแนวสนุกสนาน เฮฮาหน่อยครับครับผมเพลงนี้น่าจะ ช่วยให้ ความรู้สึกเราที่ว่าอยู่ในช่วงเหตุการณ์โควิดนะครับมัน คือเราก็มีอารมณ์แบบว่า เศรษฐกิจบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับทำให้ ชีวิตมันก็หมดความอะไรนะสุนทรีไป เพลงนี้น่าจะช่วยให้หลายๆคน มีความสนุกครึกครื้นสามารถที่จะต่อสู้ชีวิต ในวันข้างหน้าได้ครับผมครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงผมด้วยนะครับตอนนี้ จะปล่อยซิงเกิลที่2แล้ว คนเหงาใจ16มีนานี้เจอกันแน่นอนครับครับผมฝากติดตามด้วยครับทางช่อง YouTube Channel ข้าวสารซาวด์แล้วก็ Facebook Fanpage ข้าวสารซาวด์ครับผม ก็ฝากติดตามของน้องๆด้วยนะครับไม่เฉพาะผมคนเดียวในค่ายก็มีศิลปินท่านอื่นอีกหลายท่านครับครับผมขอบคุณครับ
แฟนๆ สามารถติดตามอัปเดตผลงานนะคะของบ่าวเทืองได้ที่ Channel YouTube ของข้าวสารซาวด์หรือที่ Facebook Fanpage ของข้าวสารซาวด์ได้เลยนะคะ